สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 9 กรกฎาคม 2567 วันนี้ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์หลากหลายสาระน่ารู้และความบันเทิง เราพาทุกคนทุกท่านมาเยี่ยม ขนมครกโบราณ
อันนี้
คุณยายเพ็ญศรีตลาดสดเทศบาลเมืองสุรินทร์สาขา1นะคะ
เขาถุงใหญ่
สาขาติดโรงจำนำ เมืองสุรินทร์นะคะ เดี๋ยวเราไปชมไปเยี่ยมคุณยายกันเลยนะคะ1 ปีเต็มๆนะคะ ที่เราไม่ได้มาเยี่ยมคุณยายนะคะ เดี๋ยวเราไปเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราอยู่หน้าร้านขนมครกคุณยายแล้วนะคะ คุณยายกำลังยุ่งอยู่นะคะ ทุกคนเดี๋ยวเรารอดูนะคะ โอเคร้านคุณยายนะคะ ขนมของคุณยายขายดีมากนะคะ ขนมครกกล่องละ20ขนมจีบ20สาคูไส้หมู20 บาทนะคะ
ขนมถ้วยด้วย
ขนมถ้วยด้วย
ขนมถ้วย20 ทุกอย่าง20
เหรอคะ ยายสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะ วันนี้หนูมาเยี่ยมอีกนะ วันนี้มาตามว่ามีอะไรบ้างนะคะ โอเค
แล้วก็ขนมจีบ
ขนมจีบ
แล้วก็สาค
สาคูด้วยใช่ไหมวันนี้
ู แล้วก็ไก่ครกแล้วก็ขนมถ้วยด้วยเกือบลืม
อ๋อวันนี้เพิ่มขนมถ้วยมาอีก
เพิ่มขนมถ้วยมาอีก
โอเค
ขนมครกค่ะ
ขนมครกนะคะ
ได้ขนมถ้วยเพิ่มมาอีกไก่ครกยังตอบยังไม่ว่างได้ตอบ
อ๋อเหรอคะ
ได้ในถุงใหญ่
โอเค
น้ำพริกหมูน้ำพริกปลาฉลาดไหมครับ
นี่กำลัง
จ้า
คุณยายกำลัง ร้านคุณยายขายดีนะคะ ก็จะยุ่งอยู่แบบนี้นะคะทุกคน ทอดไว้ก็จะวางใส่กระจาดให้สะเด็ดน้ำนะคะ เนี่ย
เอา100
100นะคะตอน
เจ๊มีกล้วยใบเตยมาด้วย ทำน้ำตาลมะพร้าว ได้ลองไปทำน้ำตาลมะพร้าว ลองไปดูไหม
เนาะ
จ้า
50 50นั้น100พอดีใช่ไหม
จ้า
แค่3 กล่อง50เหรอ
ไม่กล่องละ20ค่ะเพื่อให้ลูกค้าที่รับไปขาย
อ๋อเหรอคะ ให้กับราคาส่งใช่ไหม
ส่ง
อ๋อ
เราขายทั่วไปก็ขายกล่องละ
ขายทั่วไปกล่องละ20ค่ะ
ลูกค้ารับ
สำหรับลูกค้ารับไปส่งเราก็ให้3 กล่อง
จ้า
50อยู่ได้นะคะ ทุกคนอันนี้
จะมาเอาทุกวัน
อ๋อค่ะค่ะค่ะ
6 กล่องร้อย
6 กล่อง100 บาทนะคะ โอเค
โรงพยาบาล
สาขาของคุณยายก็อยู่ ติดโรงจำนำและก็สาขา2อยู่คิวรถหอนาฬิกานะคะ โอเคเนี่ยน้องกำลังหยอดอยู่นะคะพี่ ยายมีอะไรนะหน้าใบเตย
ขนมถ้วยใบเตยค่ะ
ขนมถ้วยใบเตย
จ้า
อ๋อเหรอคะ ขนมครกของคุณยายจะมีหน้าหอมอย่างเดียวเนาะ
จ้า
ยายจัดให้หนูด้วยเด้อหนึ่งชุด นะคะเดี๋ยวหนูถ่ายงานก่อน <laughs> มาเยี่ยมคุณยายทั้งทีนะคะ
ปีหนึ่งเนาะ ไม่ได้เจอกันปีหนึ่ง
ค่ะ1 ปีค่ะ
หนึ่งปีหนึ่งปี
มาอัปเดตตั้งแต่ 30,000นะคะเดี๋ยวนี้หนู 50,000เนาะ
จ้า
แล้วก็มาอัปเดตร้านคุณยายว่ายังขายอยู่ที่เดิม
ยังขายอยู่ที่เดิม
นะคะเจ้าเก่าขายมาแล้ว50 ปีนะคะขนมครกที่มีอายุยืนที่สุด 50 ปีเลยนะคะ FC อันนี้หนูทำเป็นวิดีโอนะคะหนูไม่ได้ทำไลฟ์สดนะ
จ้า
ก็จะเอาไปลงคลิป ประมาณ8 นาฬิกาจะลงเช้านี่แหละนะคะทุกคน วันนี้เราเสิร์ฟเมนูขนมครกไส้หอมรอบเช้านะคะ
ยังมาเอาหนมถ้วยมาให้ย่าด้วยเด้อหนมถ้วยทางนี้หมด
นะคะ ก็จะมี
เอามาบ้างแล้วไว้นั้นบ้าง
ขนมครกกระทะด้วย <laughs> เอ้ยไข่อะไรนะลูกเขาเรียก
ไข่ครก
ไข่ครกนะคะไข่ครกนี่20 บาทได้กี่ใบ
จ้าได้10 ใบ
10 ใบนะคะ
20
เนี่ยก็จะหยอดทีละ1 2 3 6นะคะ6 เตา สูตรของคุณยายจะ
ทั้งหมด 8 เตา
8ใช่ไหมแม่2 4 8โอ้ยเนาะตา มีไส้หอมอย่างเดียวนะแม่เนาะ
จ้า
ไส้หอมแบบโบราณเลย
ใบกุ้ยช่ายใบกุ้ยช่าย
ใบกุ้ยช่ายอย่างเดียวนะคะ ของคุณยายพิเศษคุณยายจะทำแป้งอะไรนะที่หนูก็อัปเดต
แป้งข้าวเจ้า
แป้งข้าวเจ้าแล้วก็กะทิสดใช่ไหมคะ
ค่ะกะทิสด
กะทิสดนะคะ
แป้งข้าวเจ้าทำกะทิสดแป้งสดโม่สดเลย
ทุกวันนี้ก็ออเดอร์ก็ยังปังอยู่ใช่ไหม <laughs> ออเดอร์เหมือนเดิม ขายดีเหมือนเดิมนะคะถ้าใครมาสุรินทร์ไม่ได้กินขนมครกคุณยายเพ็ญศรีถือว่าคุณตกยุคเลยนะ ถือว่าคุณไม่ได้มาสุรินทร์แท้นะ ว่าขนมเจ้าเดียวเจ้าโบราณนะคะทุกคนนะคะ นะคะ เดี๋ยวน้องกำลังตักอยู่เนาะ นะคะ เดี๋ยวให้ดูน้องตักก่อนแป๊บหนึ่ง ก็อยู่ข้างโรงจำนำนะคะ สถานธนานุบาลเมืองสุรินทร์เลยนะคะ เปิดทุกวันไหมแม่
ค่ะทุกวัน
มาทุกวันนะ ขายทุกวัน แล้วก็คุณยายมากี่โมงคะ
มาตี 3
ตี 3
จ้าแล้วก็กะว่าได้แค่กับตี 3:30
อ๋อ
จ้าสุกแล้วตี 3:30นี่สุก
อ๋อค่ะค่ะค่ะขายถึงกี่โมงคะ
ถึง บางทีก็ถึงเที่ยงบางทีก็11 โมงหมด
อ๋อค่ะค่ะโอเค
ถ้าวันไหนขายดีก็หมดเร็ว
อ๋อค่ะ นะคะเพราะว่าคุณยายทำเพิ่มด้วยก็จะมีสาคูเนาะ
จ้าสาคูขนมจีบขนมถ้วย
ขนมครก ขนมจีบขนมถ้วยนะคะเพิ่มฮะไหนดูแค่ไข่สิ ไป ปึ๊บปึ๊บหนูไม่ต้องตื่นเต้นลูก
เองยัง
ยายวันให้หนูตื่นเต้นเหรอ อย่าเพิ่งตื่นเต้นค่ะใจเย็นๆลูกใจเย็น
ก็ไข่ได้สวย
เย็น
ฟูเต็มหมด
ตกไงหลุดมือไง
มือ
ตื่นเต้นแรงนี่อันนี้20ใช่ไหมคะ
ค่ะ
นี่ไข่ครก20นะคะว้าว โอเค ไม่ได้มานานแล้วหนูเข้ากล้องหนูเลยตื่นเต้น นะคะ อันนี้ยายจะใส่หอมไปเลยใช่ไหมยายใบหอมเปไปเลยเนาะ
ใส่กุ้ยช่าย
ใส่กุ้ยช่ายไปเลยแล้วก็เรียกใบหอมนะเพื่อนๆแต่ เขาเป็นกุ้ยช่ายเนาะ นี่ คุณยายขายหมดวันละกี่โลคะแม่
ประมาณ 30 โล
ประมาณ30 โลใช่ไหมคะ เราต้องทำไปเรื่อยๆนะทุกคนแล้วก็ปิด แล้วก็ทำไปเรื่อยๆรอสุกอันเนี้ย เนี่ยเกือบสุกแล้วนะเห็นไหมคะนี
เปิดไว้เล่ยค่ะ
เปิดเลยได้ไหมลูกแม่
ค่ะเปิดออกเลย
เปิดออกเลยนะเอาลูกมา เปิดเลยนะคะ มาหน้าเตาสดๆเลยนะคะ FC วันนี้นะคะ ของคุณ ยายเพ็ญศรี ก็เดี๋ยวใครผ่านไปผ่านมานะคะในตลาดเมืองสุรินทร์นะคะตลาดสด65 ปีนะคะอยู่ติดโรงจำนำนะคะก็มาซื้อขนมครกของคุณแม่คุณยายเพ็ญศรีได้เลยนะคะ ของคุณยายเพ็ญศรีเริ่มขายตั้งแต่ปี 2515 นะคะเจ้าเก่ามาแล้ว50 ปี มี add ไลน์ด้วยนะคะพี่มี Facebook อะไรมี Facebook ด้วยเหรอ ทันสมัยมาก
คือ ลูกสาวเขาทำให้
อ๋อเหรอคะ add ไลน์ 0627732588 066062773258 นะคะแล้วก็มี อยู่สาขาหนึ่งติดโรงจำนำสาขา2ฝั่งคิวรถหอนาฬิกานะคะของคุณยายเพ็ญศรีคุณแม่เพ็ญศรีน้ำเรียงเจ้าเก่า50 ปีนะคะก็มาอัปเดตให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกันวันนี้ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์หลากหลายสาระน่ารู้และความบันเทิงก็พาทุกคนทุกท่านมา เยี่ยมร้านขนมครกโบราณคุณยายเพ็ญศรีนะคะ เราก็หวังอย่างยิ่งว่า FC ทุกคนทุกท่านก็คงจะถูกใจในคลิปของเราบ้าง ไม่มากก็น้อยนะคะ หากผิดพลาดประการใดเราต้องกราบประทานอภัยเพื่อนๆ FC ไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ค่ะเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ได้มีกำลังใจนำเสนอคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะคะ ขอบคุณคุณยายเพ็ญศรีคุณแม่เพ็ญศรีมากนะคะ ที่อนุญาตให้เราได้มารีวิวอีกครั้งหนึ่งนะคะขอบคุณคุณแม่มากค่ะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ
โอเคค่ะ นะคะ สำหรับคลิปนี้แอดมินขอตัวนะคะ
ช่องของเราด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณแม่ด้วยนะคะ
ขอบคุณทุก love ทุกไลค์ทุกกำลังใจค่ะ